สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้นะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์ไฮลักซ์รีโวลีกนะครับเป็นนัดสุดท้ายของเลกแรกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมหนองบัวพิชยะทีมอันดับที่แปดพบกับทีมการท่าเรือทีมอันดับที่ห้านะครับก่อนที่จะรับชมคลิปชมไฮไลท์ชมการวิเคราะห์นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โค้ชเตี้ยกับทีมงานด้วยนะครับ ซึ่งถือว่านะครับ วันนี้นะครับเป็นนัดสุดท้ายของการแข่งขันฟุตบอลในเลกแรกอย่างที่ผมบอกนะครับทีมหนองบัวพิชยะทีมเจ้าบ้านนะครับทีมอันดับที่แปดนะครับแข่งสิบสี่นัดมีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนนครับส่วนการท่าเรือแข่งสิบสี่นัดมีอยู่ยี่สิบสี่คะแนนนะครับ เราลองมาดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมต้องย้อนไปที่ปี สองพันสิบเก้า นะครับหนองบัวพิชเอาชนะการท่าเรือสามประตูต่อสองนั้นเป็นเกม เอฟ เอ คัพนะครับ ลองลองมาเช็คฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ เมื่อกลางสัปดาห์นะครับทีมหนองบัวพิชเล่นฟุตบอล เอฟ เอ คัพครับเอาชนะทีมมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับในการแข่งขันฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพ ส่วนทีมการท่าเรือนะครับเอาชนะทีมสิงห์ระฆังทองกาญจนบุรีสี่ประตูต่อสองในการไปเยือนนะครับโอ้โหซึ่งถือว่าทั้งคู่ก็ได้เล่นฟุตบอล เอฟ เอ คัพมาในกลางสัปดาห์นะครับ เราลองมาดูสถิติในเกมเหย้าของทีมหนองบัวพิชยะนะครับแข่งสามนัดชนะสามยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนทีมการท่าเรือเกมเยือนแข่งสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ เราลองมาเช็คสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับมาพบกับที่ทีมเจ้าบ้านอย่างทีมหนองบัวพิชยะของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับวันนี้ครับจะไม่มีชื่อของณัฐพงษ์ขจรมาลีแล้วก็ลินเดอร์โคเฮนที่ ยังมีอาการเดี่ยงบาดเจ็บนะครับส่วนรายงานของแฮมิลตันซัวเรสหัวหอกตัวเก่งต้องรอเช็คสภาพความฟิตว่าจะลงสู่สนามได้หรือไม่ นักเตะคนอื่นถือว่าลงสู่สนามได้อย่างแน่นอนพวกสถาพรแดงสี ที่มีการติดโทษแบนเช่นกันนะครับขออภัยนะครับ ส่วนทีมการท่าเรือของโค้ชสรวุฒิตีพันธ์ครับวันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานฟิลิปโรลเลอร์นะครับแล้วก็โกซุนกิธนบุญเกษรัตน์ที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นๆอย่างพวกทิติพงษ์เสลานนท์นะครับ ศิวกรจักรุประสาทพร้อมนำทัพลงสู่สนามนะครับ เราลองมาดู line up ของผู้เล่นทั้งสองทีมที่คาดว่าจะลงสู่สนามนะครับทีมหนองบัวพิชยะมาด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นกิตติคุณจำสุวรรณนะครับก็หลังสี่คนคือชัดชัยเจียกลางแอตตันเตียร่านะครับอาร์มานี่อากินาโดนะครับเอียนแรมซี่นะครับทัศนพงษ์หมวดดารักณัฐวุฒิคำลินยอดจันทวงศ์เลอสันเทียมราชจิรพันธ์ผาสุขสันต์แล้วก็อภิวัฒน์เพ็งประโคนเป็นหน้าเป้านะครับ ส่วนทีมการท่าเรือนะครับมาด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันครับผู้รักษาประตูเป็นวรวุฒิศรีสุภานะครับกองหลังสี่คนคือนิติพงษ์เสลานนท์เอเลียสดอลดาบิดโรชินาแล้วก็เควินดีรมรัมนะครับ คู่กองกลางเป็นสันเสริญลิมวัฒนะคู่กับศิวกรจักกุปศาสตร์คู่กองกลางเป็น ประกรณ์เปรมภักดิ์ซิโอซัวเรสบดินผาลาแล้วก็กองหน้าตัวเป้าคือเนลสันโบนิยานะครับ ซึ่งเรทคู่นี้ครับเปิดมาที่ สโมสร การท่าเรือต่อปปลบห้าโอ้โหซึ่งถือว่าเป็นราคาที่วัดใจพอสมควรนะเนื่องจากตอนนี้ครับพญาไก่ชนถือว่าฟอร์มกำลังร้อนแรงครับในการที่ เคยน็อกทีม บีจีปทุมสามประตูต่อหนึ่งครับซึ่งถือว่า เป็นเรทออกมาทำให้เราวัดใจเป็นอย่างมากนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งคือการที่การท่าเรือมาเยือนก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถือว่าการที่มาตัวนี้การท่าเรือก็ถือว่าต้องปรับจูนทัพพอสมควรนะครับ และต้องยอมรับชั่วโมงนี้ว่าทีมหนองบัวพิชญะค่อนข้างฟอร์มร้อนแรงพอสมควรนะครับแต่ในมุมโค้ชเตี้ยถือว่า ทีมการท่าเรือน่า จะกลับมาได้กับนายใหญ่อย่างโค้ชอุสลาวุฒิพันธ์น่าจะนำทีมเฉือนเอาชนะทีมหนองบัวพิชญะได้ฟันธงฟันทิ้งโค้ชเตี้ยชอบไปที่การท่าเรือต่อปปได้นะครับ ในท้ายที่สุดครับช่องเรามีสามช่องทางให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับอย่างที่ผมบอกตั้งสติก่อนสั่งนะครับขอบคุณครับ